สวัสดีครับ มาดีทีคอมพิวเตอร์ เอ่อ พอดีวันนี้มีคนเขาถามผมนะ ว่า เอ่อ shortcut ต้องการถามหา shortcut ของโปรแกรม โปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อ ถามว่า shortcut วิธีอยากจะได้ shortcut ปุ่มนี้ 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 มันทำยังไง เอ่อ จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ในการที่เราอยากจะรู้ว่าโปรแกรมไหนมี shortcut อะไรยังไงเนี่ย เรามาแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง ก็มาดูที่menu bar นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เอ่อ ง่ายมากๆ เช่นตัวนี้เนี่ย เอ่อ สัญลักษณ์อย่างนี้อาจจะงงว่ามันคืออะไร ตัวนี้ก็คือ เอ่อ option นะครับ หรือ alternate นะครับ ก็อยู่ เอ่อ ตรงด้านล่างของ keyboard นะครับ ถัดจากปุ่ม space bar มาหน่อยหนึ่งเอ่อ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม command ปุ่ม command ก็คือปุ่มที่ติดกับ space bar เลยนะครับ เช่นตรงนี้ new movie recording ก็คือกด option command N พร้อมกันนะครับ ก็เป็นคำสั่งตัวนี้ open file ก็ command O open location ก็คือ command L นะครับ จะเห็นว่าเกือบทุกโปรแกรมเนี่ยจะมีหมดเลย แล้วก็ส่วน edit เนี่ยส่วนใหญ่เอ่อโปรแกรมทุกเกือบทุกตัวนะ มันจะแค่ทำงานคล้ายๆกันหมดเลย เช่น undo ก็ command C นะครับ redo shift command C cut ก็คือ command X copy command C นะครับ paste command V นะครับ แล้วก็ select all select exclude silent เนี่ยก็คือพวกเนี้ย select all ก็คือเป็น command A ก็คือทุกโปรแกรมจะแทบคล้ายๆกันนะครับ Windows ก็เหมือนกัน Command M ก็คือจะเป็น minimize นะครับ ซึ่ง อ่ะ โอเค มาลองดูโปรแกรมอื่นบ้าง เช่น Safari นะครับ File นะครับ Open File Open Tab Command T Open New Window Command N จะเห็นว่ามันคล้ายๆกันหมดเลย มาดู Bookmark นะ อ่า Option Command B เป็น Bookmark เอ่อ Show all Bookmark นะครับ Add Bookmark ก็เป็น Command D ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นมาตรฐานเนี่ย Minimize Command M นะครับ ซึ่งเอ่อไม่ว่าโปรแกรมไหนก็จะคล้ายกันนะครับ มาดู Finder Finder ก็จะเหมือนกัน Finder คือเนี่ย new Finder Command N new folder เอ่อ Shift Command N นะครับ ลูกศรขึ้นเนี่ยคือ Shift นะ โอเค แล้วก็เอ่อไม่ว่าโปรแกรมไหนก็จะเป็นประมาณนี้หมด คราวนี้มันจะมีในส่วนของเอ่อในส่วนของเอ่อคอมในส่วนของ System นะครับเอ่อ System Preference ก็คือเราอยากรู้ว่า shortcut ใน O S X เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูที่ keyboard นะครับ แล้วก็ตรงนี้ keyboard shortcut นะ อย่าเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เราจะเลือกได้เลยเนี่ย turn dock hiding on off ก็เป็น option command D นะครับ display เหมือนกันเนี่ย increase display brightness เอฟ สิบสี่ in เอ่อ decrease increase นะครับ เอฟ สิบห้า mission control เนี่ย ไอ้ลูกศรตัวนี้ก็คือไอ้ตัวที่เป็นเหมือนเอ่อคล้ายๆเหมือนลูกศรขึ้นนะ แต่ไม่ใช่ลูกศรขึ้นนะ ตัวนี้คือเป็นปุ่ม control นะครับ application window เนี่ย control แล้วก็ลูกศรลงล่างนะครับ move space left ก็คือ control แล้วลูกศรทางซ้าย move right space ก็คือลูกศร command ขวานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น shortcut นะครับ ซึ่งทำให้ ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นมากเลย แล้วก็เอ่อเนี่ยใครอยากรู้ก็จะมาดูตรงนี้เนี่ย keyboard text shortcut screenshot แล้ว service ต่างๆนะครับ Spotlight Accessibility Application Shortcut พวกนี้ก็จะมีบอกหมด เรามาดูในนี้ได้นะครับ ก็ขอจบเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าเนื้อหาไม่เยอะมาก แล้วก็ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ